เมื่อวานนี้นะครับโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศพาไปดูการแข่งหอยทากคลานใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันระดับนานาชาติอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก แล้วก็เรียกได้ว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพราะเป็นครั้งแรกไง
ค่ะ
เป็นการแข่งขัน
แข่งอะไรคะ
ผิวปาก
ผิวปาก
ผิวปากเขาตั้งชื่อว่า International Whistling Competition นะครับ หรือการแข่งขันผิวปากนานาชาติที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปีนี้มีผู้มาแข่งขันกว่า ห้าสิบ คนจาก หก ประเทศเลย คือที่ญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลีใต้ อเมริกัน ออสเตรเลีย แล้วก็เวเนซุเอลานะครับ การแข่งขันแปลกหูแปลกตามาก ๆ แทนที่จะเอ่อมาร้องเพลงก็มาผิวปากกันแทน
ค่ะ
บางคนผิวปากกับเครื่องดนตรีประกอบ
เออ
อืม
ดนตรี บางคนผิวปากแบบอะคาเปลล่าสดๆ
ค่ะ
เลยนะครับอ่ะไปลองฟังเสียงกัน
โอ
โอ้ยหัวใจจะวาย
้
นี่ลมหายใจ
ตบมือให้ด้วย
หัวใจจะวายตบมือให้ด้วย
ลมหายใจเขาต้องยาวมากเลยเนาะ
ตอนนี้เขายังแข่งกันอยู่นะครับ ยังไม่จบการแข่งขันนะครับ
โอ
ก็ต้องร้อชมกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ไปกันที่นครลอสแองเจลิสนะครับ
เออ
ได้มีการจัดงาน World Championships of Performing Arts นะครับ ที่จัดต่อขึ้นต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ เปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่จากทั่วโลก หกสิบเอ็ด ประเทศเนี่ยได้ใช้เวทีนี้เพื่อแสดงความสามารถต่างๆ
ค่ะ
ทั้งการร้องเพลงการเต้นรำนะครับ
อา
รวมถึงการออกแบบเครื่องแต่งกายต่างๆ ด้วยเช่นกัน
อืม
เรียกได้ว่าเป็นเวทีของเยาวชนโลกเลยทีเดียวนะครับ มีคณะกรรมการกว่า เจ็ดสิบห้า คนในทุกสาขาศาสตร์การแสดงมาร่วมตัดสินครับ
ค่ะ
โดยปีนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นข่าวมากมายที่มีเยาวชนไทยเนี่ยไปรับรางวัลคว้ารางวัลมามากมายเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างคนนี้นะครับน้องปิ่นเอวิตราตัวแทนประเทศไทยนะครับก็คว้ารางวัลชนะเลิศชุดดีไซเนอร์ระดับโลกไปครับ เป็นผลงานการนำผ้าขาวม้า
โอ
อืม
มาออก้แบบเป็นชุดเดรสราตรีที่สวยงามเรียกได้ว่าพอประกาศออกไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็ได้รางวัลใช่ไหมครับชุด
ค่ะ
ค่ะ
ประจำชาติยอดเยี่ยมแล้วก็มีคนในโลกโซเชียลพูดถึงเป็นอย่างมากเลย
ใช่ๆ
อา
รวมถึงฝรั่งด้วยนะครับที่บอกโอ้โหผ้าไทยสวยงามจริงๆเรียกได้ว่าก็เหมือนกระเป๋าแฟชั่นที่ตอนนี้
อืม
อา
เขาเขาฮิตกันช่วงหนึ่งเนาะเป็นลายแบบอ่าเป็นลายผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ย
Balenciaga นี่ก็เหมือนลายสก๊อต อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับผม ส่วนหนุ่มเก่งทัชยะนะครับ ก็คว้ารางวัล Best National Costume ไป หรือชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยม เมื่อครู่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมผมพูดผิด เป็นชุดดีไซเนอร์ระดับโลก แต่นี้เป็นชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมนะครับ เรียกเสียงฮือฮามากๆตอนเดินพาเหรดครับ แต่หนุ่มเก่งไม่ได้ไปประกวดเครื่องแต่งกายเท่านั้นนะครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ ยังนำเครื่องดนตรีไทยไปประกวดด้วยเช่นกันนะครับ อย่างจะเข้เนี่ยไปบรรเลงนะครับแล้วก็คว้ารางวัลมากมายเลย
อืม โอ้โฮได้อารมณ์
ทางด้าน Performing Arts เรียกได้ว่าคว้ามาเยอะมากๆ
จัง ค่ะ
ได้โล่รางวัลมา ห้า โล่ครับ
ค่ะ
เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญ เหรียญเงิน ห้า เหรียญ เหรียญทองแดง หนึ่ง เหรียญ แล้วก็ยังมีรางวัลย่อยอีกมากมายจริงๆเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ไป
อืม
ค่ะ
คว้ารางวัลบนเวทีนี้มานะครับ
ค่ะ วันนี้เก่ง
หนุ่มเก่ง
มาช่อง สาม นี่นะคะ
ค่ะกลับมา
ครับผม
อืม
ถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะค่ะ
อื
นะคะ
ม
ค่ะ